เคาะกล่องเล่น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Chanel กัน Chanel เป็นกระเป๋าที่ผู้หญิงหลายคนใฝ่ฝัน บางคนอาจจะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากมี Chanel ใบแรก เราจะเลือกรุ่นอะไรดี อันเนี้ยอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Chanel กัน ทุกคนลุ้นละสิว่าจะเป็น Chanel รุ่นไหนอะไรยังไง ชื่อดึง เห็นไหมอ่ะ หรือเราต้องเอียง มันลำบากมากเลยทุกคน โอ้ เหงื่อออกมือหมดแล้ว นี่จ้า อ่ะ ยังไม่เจอ เจอถุงผ้า ความจริงก็แอบเปิดไปก่อนแล้วแหละ นี่จ้า Chanel Boy สีเบจ ขออนุญาตเอาลงข้างล่างนะคะ ขอดมหน่อย หอม หอมหนังมากทุกคน อันนี้นะจ๊ะ ในกล่องก็จะมีแค่การ์ด มีการ์ด มีอะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็มีถุงผ้า ส่วนในนี้ก็จะมี นี่ เป็นผ้าที่เขาให้มาเอาไว้รองเวลาเก็บสายกระเป๋านะจ๊ะ ประมาณนี้ เนี่ย แต่มันมีกระดาษอยู่ข้างในไง เราไม่ได้เอากระดาษออก นี่ถ้าเราเอากระดาษออกมันก็จะแบบดูดีหน่อย นี่จ้า ลองน้องไว้กันน้องเป็นรอยนะจ๊ะ เวลาเก็บ น่ารักมุ้งมิ้ง แล้วยังสามารถเอาไว้เช็ดได้ด้วยนะ เช็ดแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เหมือนกับอีขนแกะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าใช้ยังไง อันนี้เป็นบอยขนาด แปด นิ้วนะคะ จะเป็นหนัง lambskin สีเบจนะ ใช้โซ่สีน่ารักมาก หนังแลมนะคะ เป็นหนังที่นิยมใน Chanel เลยแหละทุกคน แต่ว่าหลังๆอ่ะ เขาอ่ะนิยมคาเวียร์กัน เพราะว่ามันรักษาง่ายดูแลง่าย เป็นหนังที่แบบทนกว่า แต่น้องแลมอ่ะมันก็ไม่ได้บอบบางอะไรขนาดนั้นนะคะ เออ ถ้าเราแบบรักษาดีๆอะไรแบบเนี้ย ดูสิออกจะสวย ความรู้สึกเจนมันคือดูลูกคุณมากเลยอะสีเนี้ย หนังแรมเนี่ยข้อเสียคือน้องเขาอะจะถลอกหรือเป็นรอยง่าย เพราะฉะนั้นแบบว่าเวลาไว้เล็บอะไรเงี้ยต้องแบบระมัดระวังหน่อย
แบบว่า
ข้อดีนางก็มีนะ ข้อดีของนางก็แบบว่าหนังนิ่ม คือตัวเวลาไปซื้ออะลองเทียบดูระหว่างหนังคาเวียร์กับหนังแรมอะเรามีความรู้สึกว่าหนังแรมอะมันจะดูแบบดึงดูดมากกว่า น้องเขาจะมีความเงา ความแบบว่าดูเตะตามากกว่า มันดูแบบไม่สีไม่ด้านๆอะเออ ส่วนหนังคาเวียร์ข้อดีของมันก็คือใช้งานทนนะ เป็นเป็นรอย ถามว่าเป็นรอยยากไหมมันก็น้องก็มีนิดๆอะโดยเฉพาะตรงมุมมุมกระเป๋า เพราะว่ามุมกระเป๋าอะส่วนมากคาเวียร์จะชอบถลอกเป็นรอยง่าย เพราะว่าหนังเขามันดูแข็งๆเนาะ เวลาเปิดปิดหรือว่าโดนพื้นโดนอะไรเงี้ย มันก็จะเสียดสีแบบเออนิดๆหน่อยๆ มันก็จะเป็นรอย อืมข้อดีมันก็ไม่ได้ต่างกัน ข้อเสียมันก็ไม่ได้ต่างกัน อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนมากกว่า
อ่ะ มาให้ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ดูจากสีหนังแล้ว เรามีหนังแรมอยู่สองใบนะ มีกระเป๋าตังค์แล้วก็น้องบอยตัวใหม่ ดูสีการใช้งาน ถ้าเรารักษาดีๆน้องก็ไม่เป็นรอยนะ ไม่ได้ถลอกง่ายอะไรขนาดนั้นค่ะ ตรงมุมตรงหนังยังฟูสวยเหมือนเดิมค่ะ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะดูออกนะคะ ว่าใช้งานมายังไงบ้าง มุมกระเป๋าก็ยังสวยอยู่เลยค่ะ ใช้ไปแล้วสองครั้งเนาะ ก็วางๆไปตามปกติ ก็ไม่ได้เป็นรอยอะไรแบบแย่ขนาดนั้น และนี่คือการเปรียบเทียบของหนังค่ะ เอาไว้ตัดสินใจกันดูนะว่าชอบกันแบบไหน
ถึงน้องเขาจะแปดนิ้วแต่ก็ใส่ของได้เยอะนะ ดู นี่เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดู เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่ โอ้โหย iPhone สิบสาม Pro Max นี่ใส่เข้าไปจ้ะ และนี่กระเป๋าตังค์ใบจิ๋ว คือถ้าเป็นคนที่ไม่พกของอะไรเยอะก็เหลือๆนะ ใส่แบบคีย์กงคีย์การ์ดอะไรได้
อ่ะ เรามาดูกันใกล้ๆค่ะ เห็นไหม มีพื้นที่เหลืออยู่นะ น้องไม่ได้เล็กอะไรขนาดนั้นค่ะ ก็ยังใส่ของได้จุ ด้านในก็กว้างอยู่ค่ะ ข้อเสียอีกหนึ่งของหนัง lambskin นะคะ คือน้องจะดูดสีง่ายค่ะ แต่เท่าที่เราใช้มาลืมกระเป๋าตังไว้ใส่ชุดสีเข้มๆ น้องก็ไม่ได้ดูดซึมง่ายอะไรขนาดนั้นค่ะ
นี้เป็นครีมทำความสะอาด แล้วก็มีวิตามินบำรุงน้องด้วยนะจ๊ะ วิธีก็เขาก็จะมีถุง เขาก็จะมีผ้ามาให้นะ มันเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ เอาไว้เช็ดน้อง จุ่มครีมและเช็ดน้อง เช็ดน้องเสร็จก็รอหนังให้แห้งสักแป๊บหนึ่งนี่ เรามีถุงมือหนังแกะมาด้วย ก็เอาไว้แบบเช็ดเช็ดถูถูแบบค่อยๆถูค่อยๆวนแบบนี้นะ แบบให้น้องดูเงางามจะได้อยู่กับเราไปได้นานๆ
มาค่ะ เราจะลองมาเช็ดให้ดู จุ่มครีมนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยๆเช็ดเช็ดถูวนๆไปเนาะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเสร็จทั้งใบ และรอหนังให้แห้งแล้วเราก็จะนำถุงมือขนแกะมาเช็ดทำความสะอาดน้องอีกทีหนึ่งเนาะ ให้ดูเงาเงา อันนี้ร้านเขาแนะนำมาเนาะวิธีต่างๆ เราก็ทำตามที่ร้านเขาบอกเลยค่ะ เพื่อที่จะให้น้องดูใหม่ตลอดเวลา
ความจริงแล้วอะหนังใบแรก เอ้ยหนังใบแรก กระเป๋าใบแรก <laughs> ความจริงแล้วอะกระเป๋าใบแรกมันอยู่ที่เราเลือกว่าเราอะชอบแบบไหน บางคนอาจจะชอบแบบคลาสสิก บางคนก็อาจจะชอบบอยใบใหญ่ใบเล็กก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อย่างเราพกของไม่เยอะก็คือไซส์แปดนิ้วมันก็กำลังพอดีแล้วแหละ สำหรับวิธีการเก็บรักษานะคะ ทุกคนพยายามอย่าเอาวางไว้แบบปะปนกับของแบบที่แบบสีพื้นหรือว่าอะไรที่มันเป็นสีเข้มๆ เพราะน้องอะชอบดูดสีเนาะ คือทางที่ดี คือทางที่ดีก็ควรจะต้องแบบผ้าขนมิงมารองน้อง แล้วก็แบบอ่าเก็บทรงเก็บสายอะไรให้เรียบร้อย หรือว่าจะเอาใส่กล่องไว้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าใช้ของแบบทนุถนอมอาจจะแบบซื้อตัวดันทรงเป็นถุงรองไว้แบบนี้ แล้วก็จะได้เก็บของได้ง่ายๆ สีน้องก็จะไม่ดูดซึมเข้าไปนะคะ
วันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆง่ายๆแค่นี้ละค่ะ กลิ่นน้องละมุนมาก หอม แบบนุ่มๆ ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สิบสาม Pro Max เนาะ ใส่ได้สบายๆ พื้นที่เหลือมากค่ะ นี่ หายห่วงเลย จุของได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แปด นิ้วก็ไม่ต่างอะไรจาก สิบ นิ้วมากเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนที่ชอบใบเล็กๆนะ แนะนำเลย สะดวกด้วย สะพายได้หลายแบบค่ะ จะสะพายแบบสายยาวหรือสายสั้นทบกันแบบนี้ก็ได้ สวยเก๋ทั้งสองแบบค่ะ เจนว่าบอยเข้าได้กับทุกลุคเลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจนจะมารีวิวอะไรอีกติดตามกันได้เลยค่ะ
Give it to me like.